ศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกียรติ เหลืองขจรวิทย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทยมีเรื่องปรึกษาหารือเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนในเขตพื้นที่ครับหลายเรื่องครับคือหนึ่งนะเส้นทางสาย 4059 ของทางหลวงชนบทนะกม 4+200 บ้านเขาหมูมันถึงบ้าน ดงหลุมครับเป็นระยะทางประมาณ6กิโลทางหลวงชนบทได้ก่อสร้างแล้วก็ไม่มีงบประมาณที่ก่อสร้างต่อเพิ่มเติมเป็นทางที่ต้องใช้ขนส่งพืชไร่เช่นอ้อยมันสำปะหลัง ข้าวโพดแล้วก็อีกหลายอย่างนะก็ขอให้ทางหลวงชนบทจังหวัดลพบุรีช่วยดูแล เพิ่มเติมขึ้นและทางสายที่2เป็นของกรมทางหลวงทางหลวงหมายเลข3326บ้านวังเพิงบ้านสาโบดบ้านหนองม่วงระยะทางประมาณ30กิโลครับเส้นทางเส้นนี้มีโรงงานน้ำตาลอยู่1โรงแล้วก็มีรถจำนวนมากผ่านมาแล้วช่วงเทศบาลสาโบดก็ขอให้เป็นขยายเป็น4ช่องจราจรแล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่อยากจะให้ปรับปรุงบูรณะเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็เส้นทางที่3สาย บ้านปางน้อยบ้านนางผมหอมอำเภอลำสนธินะแยกทางหลวงหมายเลข3020ของทางหลวงชนบทนะฮะถึงบ้านจงโกในบ้านหนองผักบุ้งน้ำตกวังแสนดีระยะทาง3กิโลซึ่งประสบ กับอุทกภัยไม่มีหน่วยงานที่มาดูแลทิ้งไว้2ปีแล้วและเส้นทางสาย3บ้านจงโกในสามแยกบ้านสมทรัพย์สมบูรณ์นะฮะจดทางหลวงหมายเลข3020เช่นกันระยะทาง4กิโลก็ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยดูแลเพราะว่าต่างคนต่างโยนไปโยนมาว่าไม่ใช่เส้นทางที่รับผิดชอบกันขอให้สำนักงานจังหวัด หรือทางหลวงชนบทช่วยดูแลนะฮะเส้นทางอีกเส้นนะคือ เส้นทางสายบ้าน เกาะเกต ถนนชนบทนะรบหมายเลข4182กม0บ้านโคกเจริญบ้านวังกระโดนนะฮะระยะทางประมาณตลอดสายขอให้ทางหลวงชนบทช่วยดูแลด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านศิริสิทธิ์